ป้าเดีย Healthcare Channel สวัสดีค่ะ นำสาระดีๆเท่าที่มีมาฝากกันอีกนะคะ ยังไงก็วันนี้เดี๋ยวไปฟังนะคะ ว่าวันนี้ป้าเดียมีสาระดีๆอะไรนะคะมา แนะนำนะคะมาบอกต่อให้ทุกท่านนะคะ ได้เช็คอาการหรือว่าตรวจดูร่างกายสุขภาพของตัวเองกันนะคะ หก สัญญาณอาการข้อเข่าเสื่อม หนึ่งค่ะ กล้ามเนื้อต้นขาลีบ ลักษณะนะคะ ข้อเข่าหลวม เบี้ยว หรือว่าโก่งผิดรูปค่ะ สองค่ะ ปวดเข่าเวลามีการเคลื่อนไหว เช่นนะคะ เรามีการเคลื่อนไหวหรือว่าทำกิจกรรมต่างๆนะคะ แล้วเรามีอาการปวดเข่านะคะ พอพักแล้วอาการนั้นจะหายไปค่ะ สาม ข้อฝืดขัดค่ะ เวลาที่เช่นนะคะ ตัวอย่างเช่นเวลาเรามีการพักข้อนานๆนะคะ ไม่ได้ใช้ข้อ อย่างเช่นตอนกลางคืนเรานอน ตื่นมาตอนเช้านะคะ เราก็จะมีอาการติดขัดข้อเข่าค่ะ สี่ค่ะ เหยียดหรืองอเข่าได้ไม่ค่อยสุด อย่างเช่น เมื่อก่อนเราเคยสามารถนั่งขัดสมาธินะคะ เพื่อที่จะ นั่งหรือว่านั่งพับเพียบนะคะ งอเข่าได้เยอะๆ ก็งอเข่าไม่ได้ค่ะ งอแล้วรู้สึกปวดค่ะ ห้าค่ะ เมื่อขยับข้อรู้สึกติดขัดหรือว่ามีเสียงดังก๊อบแก๊บในข้อเข่าค่ะ หกค่ะ มีอาการปวดนะคะ มีอาการปวดเวลายืนหรือเดินหรือเวลาใช้ข้อเข่านานๆนะคะ แล้วก็มีอาการปวดขึ้นเรื่อยๆค่ะ ทั้งหมดอาการนี้นะคะ ทั้งหกอาการเลยนะคะ เป็นสัญญาณบ่งบอกว่าเราเป็นข้อเข่าเสื่อมนะคะ เพราะฉะนั้นนะคะ ถ้าเกิดอาการข้อใดข้อหนึ่งนะคะ ไม่จำเป็นต้องเป็นทั้งหกอาการนะคะ ก็ตรวจเช็คนะคะ แล้วก็ไปพบแพทย์นะคะ เพื่อที่จะให้แพทย์วินิจฉัยนะคะ ว่าเราเป็นอะไรกันแน่หรือเป็นข้อเข่าเสื่อมหรือเปล่า ยังไงนะคะ ก็ต้องดูแลนะคะ ดูแลตัวเองแต่เนิ่นๆ อย่าปล่อยให้เป็นมาก อย่าทิ้งอาการไว้นานนะคะ ค่ะ ยังไงก็หลังจากฟังกันเรียบร้อยแล้วนะคะ เหมือนเดิมค่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ เพื่อที่ป้าจะได้นะคะ มีกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ ข้อมูลสุขภาพดีๆ มาฝากมาบอกต่อทุกท่านกันนะคะ โอเคค่ะ ก็ไปแล้วค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ไว้เจอกันคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ